สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีไอเดียในการทำเมนูอาหารค่ะ กับ 2 เมนูนะคะ สะดวกรวดเร็ว แถมยังได้กระดูกอ่อนที่นุ่มและอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่กระดูกหมูอ่อนของเราลงไปเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วใส่เกลือค่ะ ลงไปนะ ประมาณค่ะ 2 ช้อนชาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ อุ๋ยยังคงใช้ไฟแรงนะคะ หลังจากที่เดือดค่ะ ก็จะมีฟองนะ เราตักฟองตรงนี้ออกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะเอาวิธีเนาะ เวลาอุ๋ยทำกับข้าวค่ะ อุ๋ยจะชอบทำแบบนี้นะ อุ๋ยว่ามันสะดวกแล้วมันก็ง่ายค่ะ และที่สำคัญเราก็จะมีเมนูที่อร่อยไปพร้อมๆกันทั้งเผ็ดและจืดนะคะ หลังจากเขาเดือดจัดนะคะ เราก็หรี่ให้เป็นไฟปานกลางนะคะ ไม่ทราบว่าจะเกิดปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะ ว่าเมื่อคนไทยที่มีเชื้อสายจีนต้องอยู่กับคนไทยที่เป็นคนใต้เนาะ ซึ่งจะต้องมีเมนูที่เผ็ดไว้สักหนึ่งอย่างเนาะ แต่คนจีนเนาะ ก็จะประมาณว่าต้องมีน้ำแกงน้ำซุป เวลาทำก็จะต้องมีเมนู2เมนูนี้ค่ะ คู่บนโต๊ะอาหารค่ะ ก็จะนิยมทำด้วยวิธีนี้นะ เราก็จะมีทั้งเผ็ดและจืดอยู่บนโต๊ะอาหารไปพร้อมๆกันค่ะ ในระยะแรกเนาะ จะค่อนข้างใช้เวลาก่อน คือเราจะต้อง ช้อนฟองนี้ออกให้หมดค่ะ เพราะมันจะเป็นเศษของคราบไขมันที่มาจากหมูเนาะ ทั้งๆที่เราก็ล้างไปแล้วนะ เราก็จะเป็นพวกที่เป็น เลือดที่มาจาก ส่วนของกระดูกหมูเนาะ เนี่ยเราก็ช้อนออกก่อนเลยค่ะ น้ำแกงเราจะได้ใส่เนาะ หลังจากเราช้อนออกหมดแล้ว ให้เพื่อนหรี่เป็นไฟอ่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราหรี่เป็นไฟอ่อนแล้วนะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ เราตุ๋นค่ะ จนกว่ากระดูกหมูของเราจะนุ่มนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเนาะผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กระดูกหมู นุ่มๆแบบนี้แล้วนะคะ เราตักขึ้นเลยค่ะ อุ๋ยก็จะตักขึ้นมาครึ่งนึงค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำ แกงคั่วพริกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตักขึ้นมาแล้วนะ เราก็ใส่เลยค่ะ เครื่องยาจีนนะใส่ไปเลย เขาจะมีขายนะคะ เป็นชุดเครื่องยาจีนค่ะ เห็ดหอมค่ะ แช่เนาะให้นิ่มค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะเนาะซีอิ๊วขาว หรือบอกเลยนะว่าน้ำซุปเราแทบจะไม่ต้องใส่อะไรช่วยเลยเนาะแค่ปรุงให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะ ไม่ต้องใช้ซุปก้อนคนอร์ช่วยเลยนะ ความหวานก็จะมาแล้วค่ะ เราก็เหลือแค่ ตุ๋นไปอีกสักพักนึงค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไป ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ปรุงให้ได้รสชาติ แล้วเราก็ ตุ๋นต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้กระดูกหมูที่อ่อนนุ่มแถมน้ำซุปที่หวานอร่อยจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูของอุ๊ยคืออะไร นี่เลย แกงคั่วกระดูกอ่อนนะคะพริกแกงใต้ค่ะ ก็จะมีกระดูกอ่อนเนาะที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว กะปิค่ะ เครื่องแกงพริกนะคะ เครื่องแกงทางใต้ค่ะ พริกแดงและพริกเขียวจินดาค่ะอุ๋ยจะผ่ากลางเลยนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟค่ะ ให้เป็นไฟปานกลางมาทางอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็เครื่องแกง กะปิค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราจะเพิ่มความหอมนะ หรือจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ คั่วพร้อมกันนะคะ เราจะเก็บไว้ครึ่งนึงค่ะ เพื่อไว้ตกแต่งเนาะ จะได้เพิ่มสีสันที่สวยงามค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะผัดนะ ให้เครื่องแกงเราค่ะ มีกลิ่นหอมก่อนนะ นี่ค่ะ เมื่อเราเติมน้ำเนาะ แล้วเราผัดค่ะ จนหอมแล้วค่ะ ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ กระดูกอ่อนนะ การต้มใน1ชั่วโมงค่ะ ก็ไม่ได้ทำให้กระดูกอ่อนของเราอะนิ่มมากเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวกับเครื่องแกงค่ะ เพื่อให้ เครื่องแกงนะซึมเข้าสู่กระดูกอ่อนของเราค่ะ จะได้มีรสชาติอร่อยๆนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ กระดูกอ่อนนะอุ๋ยก็แบ่งครึ่งมา ก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะ คนละครึ่ง ต้มยาจีนครึ่งหนึ่ง ผัดครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กับรสเค็มเนาะ เพื่อให้ดูรสกลมกล่อมขึ้นนะคะ ค่ะ เราจะผัดไปสักพักเดียวพอนะคะ เราผัดค่ะ จนเครื่องแกงนะ ทั่วกระดูกอ่อนของเราแล้วค่ะ นี่นะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ จะเติมให้ท่วมนะคะ แล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวจนน้ำงวดแห้งขลุกขลิกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่น้ำงวดแห้งแล้วนะ ก็อย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเร็วค่ะ จะทำให้เครื่องแกงนะ ซึมเข้าสู่กระดูกอ่อนได้ไม่ดี และจะทำให้กระดูกอ่อนของเรายังแข็งอีกด้วยนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวแบบใจเย็นๆเลยค่ะ เมื่อน้ำงวดแห้งเนาะเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เริ่มงวดแห้งประมาณนี้แล้วเนาะ หรือก็จะใส่ใบมะกรูด และพริกค่ะ เพิ่มเนาะ ใครทานเผ็ดก็สามารถคลุกแก้มไปได้เลยค่ะ ใครทานเผ็ดเนาะ ก็สามารถทานพริกแก้มเข้าไปด้วยได้เลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ นี่เลย เราก็รอให้พริกสุกค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้มซุปเนาะ ใส่ผักชีโรยค่ะ ฝากไว้เป็นไอเดียสำหรับการทำอาหารกับ 2 เมนูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ